เรื่องนี้นะฮะทางรองผู้ว่ากทมอาจารย์วิษณุทรัพย์สมพลก็เป็นประธานการประชุมเกี่ยวกับระบบขนส่งมวลชนของกทมนะครับที่ประชุมเนี่ยพิจารณาขอความเห็นชอบในเรื่องโอนภารกิจโครงการรถไฟฟ้าลงทุนใหม่ในความรับผิดชอบของกทมนะครับไปให้กับกระทรวงคมนาคมก็จะมีสายสีเงินนะครับหลายท่านอาจจะไม่ทราบอ้าวฉันอยู่แถวนี้ในอนาคตจะมีด้วยเหรอเนี่ยนะฮะสายสีเงินนะครับบางนาวิ่งไปสนามบินสุวรรณภูมิมีสายสีเทาระยะที่1นะครับวัชรพลทองหล่อแล้วก็สายสีฟ้าครับวิ่งดินแดงวิ่งไปสาทรนะครับที่ประชุมเนี่ยก็เห็นว่าถ้าโอนไปให้กับทางรัฐบาลกระทรวงคมนาคมเนี่ยก็จะเกิดประโยชน์สูงสุดนะครับสามารถบูรณาการร่วมกับรถไฟฟ้าสายอื่นๆที่อยู่ในความรับผิดชอบของรฟม.รวมทั้งแนวเส้นทางของสายสีเทาและสายสีเงินมีแนวเส้นทางอยู่ในความรับผิดชอบของกระทรวงคมนาคมแล้วก็พาดผ่านเส้นทางที่รถไฟฟ้ากระทรวงคมนาคมกำกับดูแลอยู่นะครับซึ่งมีรถไฟฟ้าที่อยู่ในความรับผิดชอบหลายเส้นทางก็จะสามารถดูเรื่องของตั๋วร่วมค่าแรกเข้าได้นะครับแล้วก็มาตรการรถไฟฟ้า 20 บาทตลอดสายอันนี้ก็ทำได้ง่ายขึ้นด้วยรวมทั้งภาครัฐมีศักยภาพในการลงทุนมากกว่านะครับรวมถึงการชดเชยรายได้ตามนโยบายการกำหนดอัตราค่าโดยสารครับสามารถหาแหล่งเงินทุนเพื่อนำไปใช้ในการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานแล้วก็ระบบการเดินรถได้นะครับอันนี้ข้อสรุปทางฝ่ายเลขานุการก็จะนำเรื่องนี้ไปยังผู้บริหารกทม.เพื่อพิจารณาเห็นชอบกันอีกทีหนึ่งต่อ